สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์อีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็มาเที่ยวยิ้มแย้มแจ่มใส ตอนนี้อุณหภูมิก็ องศาก็ประมาณ สี่สิบ กว่าองศานั่นแหละจ้ะ ก็ร้อนเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆได้มาอ่าสัมผัสทาง ตานะจ๊ะ แล้วก็ได้ดูผ่านจอ <laughs> ทางช่อง YouTube ของเสมอจันทร์กระจ่างฟ้านั่นแหละจ้ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่อ่าโครงการ ฝายชลประทานขนาดเล็ก ฝายบ้านเทพนวดนะจ๊ะ เขตนี้ก็คือเขตรอยต่อระหว่าง สุรินทร์ กับร้อยเอ็ด ฝั่งนี้คือสุรินทร์ตำบลนาน้องไผ่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ฝั่งข้างหน้าก็คือตำบลดงครั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ามวลมวลกับมิตรมวลครับมวล มวลมวลมิตรมวลครับมวลแล้วก็ตามไปดูเลยจ้า ตามมาเลยจ้า ตรงนี้นะจ๊ะ สภาพก็บ้านเฮาอีตาบ้านเฮาเนาะก็คือว่าสวยงามบรรยากาศดีหลายจ้าตามมาเบิ่งกันจากบริเวณรอบๆ ตอนนี้เด็กๆเขาก็เล่นน้ำ น้ำไหลแห้งเลยจ้ะ เอาไปตะมวน จ้ะ สถานการณ์น้ำก็ไหลมากไหลเชี่ยว เนี่ยจ้ะต้องระวังให้ดีเพราะว่าน้ำไหลแห้งเหมือนกัน ตามมาเลยจ้า ภาพ
อย่าอยู่อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ด้วยสิบอนผัดเลยจ้า
สิ่งแวดล้อม สภาพสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะไม่ต้องห่วงใกล้ เป็นสะพาน ตามมาเลยจ้า เดินทางไป ทางโน้นก็จะเป็น พุทราหรือบักทันบ้านเฮา มากับมวลนะหลายนะ ว่าเขาใส่มอง
มีป้าบอถามเพิ่นเบิง
ได้หลายบ่ อ๋อคนกำลังสิกำลังสิวานป้าอยู่นี่ กำลังตามมา วุ่นๆกันจ้ามาลูกจ้ะ จ้าตามมาต่อเลยจ้า น้ำก็ใสไหลเย็นใสสบายจ้า เนี่ยจ้าวันนี้ก็มากินสบายๆกินไวน์ด้วยกัน บรรยากาศดีๆสองจังหวัด อ่า ร้อยเอ็ดแล้วก็สุรินทร์ รักกันได้มิตรภาพสองอ่าฝั่งหรือว่าแม่น้ำลำพะพานี้ก็มากั้นไว้ก็ถือว่าอ่าไม่ได้กั้นหัวใจคนก็สามารถที่จะอ่ารักกันได้จ้า มีแห้งให้หลายเด้อแซ่บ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  จ้า เล็กๆน้อยๆให้กับมีความสุขมีรอยยิ้มจ้าสถานที่นี้ก็เต็มไปด้วยกำลังใจและมีความสุข นี่จ้า จ้าอันนี้ก็วายมาแล้วจ้า วันวันมิตรมวลก็มวลใช้ชีวิตให้มีความมวลให้มีความสุขมานี้ก็มีวายมาด้วยนะจ๊ะวายอร่อยอร่อยจ้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขตของ จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะจ๊ะตำบลดงข้างใหญ่ ฝั่งนู้นต่อไปก็เป็นสุรินทร์ ตำบลนาหนองไผ่ ตรงนี้ก็อำเภอเกษตรวิสัยนะจ๊ะตำบลดงข้างใหญ่ ฝั่งข้างต่อไปก็เป็นของชุมพลบุรีตำบลนาหนองไผ่จ้าต้นนี้ก็ มีบักท่าน เล็กน้อยก็เล่น น้ำยังมีความสุขจ้า เนี่ยจ้านี่ก็มีพึ่งมีมิมพร้อม ตรงนี้ก็เป็นอ่าสะพานข้ามนะจ๊ะเป็นแบบฝายเล็กๆรถมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามได้ จักรยานก็ข้ามได้คนก็ข้ามได้วัวควายก็ข้ามได้จ้า ก็เป็นการก่อสร้างของภาครัฐบาลนำความเจริญมาสู่ ชนบทอีสานบ้านเรา บ้านพี่เมืองน้องชุมพลบุรี ดงข้างใหญ่ ร้อยเอ็ดสุรินทร์ก็ รักกันได้จ้ามวนมวนไม่แต่มวนก็มวนมือในกระเพามาเล่นฝายน้ำสบายสบายเจอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
วายุวา